สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะจ๊ะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังค่ะนะคะ อยากจะมาเล่าประสบการณ์ตรงเนาะพี่น้องเนาะ มาเว้าสู่ฟังนะคะว่าแบบเหตุการณ์นี้นะคะ หรือว่าละครบทนี้ผ่านไปเป็น 10 ปี 20 ปีแล้ว ก็ยังคือเก่าอยู่นะคะพี่น้องคะ ก็มีเรื่องก็คือว่ามื้อนี้เนาะ แอนมีโอกาสได้ไปนั่งนะคะ ร้านกาแฟปากซอย 7 นั่นแหละ ก็นั่งใกล้ๆ ฝรั่งคู่หนึ่งนะคะ เขาเจ้าก็สนทนากัน ประมาณว่าถามไถ่สารทุกข์สุขดิบกันจั่งซี้นะคะ ว่าแบบ เฮ้ย มึงเป็นจั่งใดจั่งซี้นะ มึงกับผู้หญิงของมึงเป็นจั่งใด ผู้ชายนะคะ อีกผู้หนึ่งก็ตอบว่า ตอนนี้พวกฉันอาจสิไปต่อนำกันบ่ได้นะคะ เพราะว่าผู้หญิงเริ่มเฮ็ดให้ฉันฮัก แล้วก็เริ่มพยายามสิแบบใช้ฉันเป็นเครื่องมือในการแบบว่าหาเงินจากความรักที่ฉันมอบให้เขา ให้ไปเท่าใดเขาก็บ่เคยเพียงพอ มีแต่บอกว่าขอเพิ่ม ขอเพิ่ม never enough she always asking more and more and more จั่งซี้นะคะพี่น้องคะ เนาะ ถ้าจับใจความได้ประมาณว่านะคะ เขาก็บอกรายละเอียดสู่ฟังว่า ตอนนี้ฉันคบกับผู้หญิงนะคะ บาร์ผู้หนึ่งนะคะ แต่ว่าพวกฉันก็อยู่นำกันนะคะ ได้ประมาณ 2-3 เดือนแล้วล่ะ ฉันก็ดูแลเขาตามสเต็ป สเต็ปไปนะคะ แบบว่าตกลงกันจั่งซี้นะนะคะ เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นก็ให้อยู่นะคะ เดือนละ 30,000 แล้วก็ดูแลครอบครัวต่างหากอีกเดือนละ 10,000 นะคะ สำหรับแอนนะคะ แอนก็มองว่าก็ถือว่าโอเคนะคะ สมน้ำสมเนื้อ รวมๆ แล้วก็ได้ 40,000 เนาะ อีกอย่างนะคะ เฮาก็อยู่กินนะคะ ใช้นะคะ ได้ใช้ชีวิตอยู่กับฝรั่ง เขาไปกินหยังเฮาก็ได้กินนะคะ ได้อยู่แบบว่าคอนดอกคอนโดจั่งซี้นะ หรือว่าบาง ก็บ่ฮู้ดอกว่าได้อยู่บ้านหรืออิหยัง เขาก็บ่ได้เว้าไปฮอดรายละเอียดปานนั้นนะคะ พี่น้องคะ แต่เขาก็บอกว่าผู้หญิงคนนี้นะก็ยังบ่พอ พอเขาแบบว่าเริ่มสัมผัสได้ว่าฉันฮักเขาหลายขึ้นหลายขึ้น เขาก็มีแต่แบบว่าขอเงินเพิ่ม เดี๋ยวก็ขอนั่นขอนี่ ผู้นั้นเป็นนั่น ผู้นี้เจ็บป่วยนะคะ น้องอยากได้อันนั่นอันนี้ บ่เคยหยุดเคยหย่อน ล่าสุดวันวาเลนไทน์ก็บอกให้ฉันซื้อทองให้บาทหนึ่ง บอกกับฉันว่าถ้าเกิดเธอฮักฉัน เธอก็ต้องซื้อให้ฉัน ฉันก็มองว่าฉันก็ฮักอยู่ แต่ว่าเขาก็บ่ฮู้จักไปแบบทีละสเต็ปสเต็ป เขาก็บีบบังคับฉันเกินไป จั่งซี้นะคะพี่น้องคะ ต้องบอกว่าในกรณีจั่งซี้ แอนมองได้เลยว่าแม่ญิงนะคะ บ่ได้ฮักผู้ชายอีหลีนะคะ ถ้าเกิดว่าเฮาฮักเขาอีหลี เฮาสิบ่ไปบังคับเขาจั่งซั้น เพราะว่าเฮามีการตกลงนะคะ แล้วเขาก็พร้อมที่จะดูแลเฮาแล้วเดือนละ 40,000 แอนก็มองว่ามันสมเหตุสมผลนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องแบบนี้นะคะ บ่สมควรที่จะแบบว่าไปบังคับ หรือว่าถ้าเกิดเฮาบ่ได้ฮักเขาจริงเขาจัง ก็อย่าสะไปล้อเล่นกับความฮักพี่น้องคะ แอนเคยเห็นมาในหลายๆ เคสแล้ว แม่ญิงก็เข้าใจนะคะ เฮาเฮ็ดงานเฮาก็อยากได้เงิน แต่ว่าเฮาก็บ่สมควรที่จะไปแบบ หลับหูหลับตาแบบอยากจะได้แต่เงินจนแบบบ่สนใจว่าเฮาสิทำลายจิตใจของคนคนอื่นนะคะ พี่น้องคะ เพราะว่าหลายๆ คนฝรั่งเขาเจ็บช้ำน้ำใจนะคะ บางคนอาจจะแบบบ่อยากอยู่แบบบนโลกนี้ บางคนกับถังแตกกลับประเทศบ่ได้ เสียศูนย์ เป็นบ้าเป็นบอ ก็มีหลายคนนะคะพี่น้องคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเขาดีกับเฮาก็อย่าไปบังคับเขาหลาย บ่มีหยังดอกค่ะนะคะ ในเคสในกรณีที่แบบว่าแม่ญิงมักบังคับให้ฝรั่งซื้อทองให้ ต้องฟ้าวซื้อฟ้าวซื้อ บ่มีหยังดอก เว้าซื่อๆ ซะ ร้อยละ 50 เปอร์เซ็นต์นะคะ ผู้หญิงบ้าที่มักบังคับให้ฝอซื้อให้ซื้อให้ แบบบ่ลืมหูลืมตา อยากใส่ อยากกลับไปบาร์ อยากไปอวด อยากให้หมู่ท้วง ว้าย อยากให้หมู่ฮ้องใส่ อุ้ยมาดาม ได้ใส่ทองเนาะ บ่มีหยังค่ะ เคยผ่านมาแล้วนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เว้ามา เคยใช้มาเบิดแล้วนะคะ ทุกกระบวนท่า ทุกความตอแหลนะคะ ทุกร้อยเล่นเกวียนนะคะ บทบาทที่ฝรั่งเว้ามาคือเคยใช้มาเบิดแล้ว แต่ว่าบอกเลยว่ามันอยู่นำเฮาบ่จีรังยั่งยืนดอกพี่น้อง ถ้าเกิดว่าเฮาได้มาด้วยความบริสุทธิ์ใจนะคะ บ่ไปบีบบังคับผู้ใดนะคะ สิ่งนั้นสิอยู่กับเฮาได้โดน แต่ว่าคันเฮาได้มาโดยการไปบีบบังคับนะคะ เร่าร้อนนะคะ หรือว่าใช้ความรักเป็นเครื่องมือนะคะ อยู่นำเฮาบ่โดนพี่น้อง มันสิมีป่องออกเบิดเสมอ อันนี้บ่ได้บอกให้ผู้ใดเชื่อนะ เว้าสู่ฟังซื่อๆ อีกอย่างก็ได้ยินมาสดๆ ร้อนๆ กับหูเจ้าของ ก็เลยลองเอามาเว้ามาแชร์สู่ฟังนะคะ พี่น้องคะ ความฮักเป็นสิ่งสวยงามค่ะพี่น้อง ถ้าเกิดว่าบ่ฮักนะคะ อยู่กันไปแบบจบๆ นะพี่น้อง สิเว้าว่าจั่งใดแบบเคส by เคสไปโลดนะคะ อย่าสิไปหลอกให้ผู้ใดมาฮักเฮานะคะ พี่น้องคะ เพราะว่าบัดสุดท้ายแล้วมันสิกลับมาเป็นนะคะ บาปติดโตเฮานะคะ มันมีป่องออกอยู่แล้ว เชื่อโลดค่ะ บ่ช้าก็เร็วนะคะ ขอให้ทุกคนเฮงๆ หมานๆ ผู้ใดบอกว่าอยากได้รับเลี้ยงก็ได้รับเลี้ยงเร็วๆ เด้อพี่น้องเด้อ ส่ำนี้ละจ้า สวัสดีค่ะ